Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.
ใครที่ยังรับชมคลิปวิดีโอผมอยู่ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไม่มีคนติดตามตั้งแต่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม และมีคนแค่ติดตามในคลิปประมาณแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็กราบขอบพระคุณคนดูช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วย ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมช่อง JeepDarkOverlord นะครับผมก็อยู่ในเกม Fortnite lego นะครับผมมาก็วันนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับผมนะ ก็มาดู อี พี ที่หนึ่งกันเลยนะ การสร้างหมู่บ้านนะครับผมโอเคเรามาสร้างหมู่บ้านกัน วันนี้ก็ต้องมาหาไม้ครับผมเก็บไม้เก็บอะไรต่างๆ เก็บไม้เก็บหินนะเก็บเศษไม้ออกไม่เก็บ นี่ มีน้องไก่ด้วยดูดิ ว้าว มีไก่ด้วยนะครับผม เรามาดูกล่องมีอะไรบ้าง กล่องนี้เหมือนเราเก็บไปแล้วนะเศษไม้ทางนู้นเนี่ยเยอะแยะเลย นี่ตีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะเก็บหินก่อนเฮ้ยมีราสเบอร์รี่ด้วยครับผม นี่ผู้ชม ในส่วนของที่ผมเล่นนะครับผมก็จะเป็น stamina ไม่จำกัดนะ เพราะว่าให้วิ่ง รู้สึกว่า map นี้ดูผู้ชมกว้างมาก ดูโคตรกว้างเลย ไปยังไม่ทั่วเลยเนี่ยตัวนี้ คือแผนที่มันกว้างมากผู้ชม ผมใช้การเดินทางนี้ค่อนข้างลำบากนะ แล้วก็ไม่ใช้ไม่ไม่ค่อยหิวแล้วกันนะ หรือว่าเรียกว่าไม่หิวแหละ ก็มันไม่ได้เวอร์เกินไปนะผมจะได้แบบเน้นฟาร์ม ไวๆหน่อยง่ายๆหน่อย อ่าเราน้องไก่เราเจอไก่เราสามารถเล่นกับน้องไก่ได้นะครับผมนี่ ลูบหัวลูบหัวนี่แล้วไก่มันจะให้ไข่มาครับผม เฮ้ยมีเฟอรี่เฟอรี่มันจะ เหมือนจะบอกตำแหน่ง คลังสมบัตินะครับผมนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมมีแกะด้วยนี่น้องแกะไอตัวนี้อันตรายมากแล้วผม ผมแอบเล่นมาก่อนนิดนึงหืมกินเกือบโดน คือโดนที เกือบตายเลยอะ ระวังมีหมาป่าด้วยนะครับผมระวังด้วย อุ้ย เฮ้ยตัวนี้ผมไม่เคยเห็นด้วยนะ คือตัวอะไรอ่ะ มันอาปากก้าเนี่ย อู้ ของโคตรดี อุ้ยของดีจัด โอ้ ไม่ก็ไม่ถึงเลยได้ดาบเลย ของโคตรดี โอเคตอนนี้เราได้มามาสิบหก บ้านเราอยู่ทางนู้นเนี่ย ก็พยายามฟาร์มก่อนจะมืดนะ ทีแรกก็อัดคลิปไปแล้วแหละว่าแต่เสียดายคือ เสียงไม่มีครับผม ใช้โปรแกรมเสียงไม่มี เลยไม่ได้อัดคลิปเลยนะ โคตรเซ็งมันจะเหมือนอัดใหม่ทำใหม่ หมดเลยแต่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ก็ได้เอา ก็เริ่มใหม่ก็เหมือนเล่นใหม่อะเล่นให้ไปชมใหม่หมดเลยอะ นี่ นี่เอามา เก็บไม้ครับผมไม้เรามียี่สิบหก คิดว่าน่าจะเพียงพอไหมอะ ทำไมหมู่บ้านเราตรงนี้วะ แปลกๆแมปเรามองยากอยู่นะ แมงมุม อุ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปอันนี้คืออะไรไม่รู้อะปาได้ด้วยคือระเบิดเหรอ ไม่ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร โอ้โหระเบิดจริง <laughs> คือระเบิดจริง ของดีจัด โอเค ตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อย เราจะสร้าง หมู่บ้านเลยนะ เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คละกัน แลนด์มาร์คหมู่บ้าน เออ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้แหละเนาะ ง่ายดีมีกองไฟ จัดนี้ให้สวยวะ เออเอาแบบเห็นฉากหลังแล้วกัน นี้นะ โอเค ก็เป็นรูปบ้านนะ บ้านแบบ เฮ้ย บ้านหรือไง สัญลักษณ์เรา เป็นเมืองเลยแล้วกัน เรียกว่าหมู่บ้านเราก็ต้องทำเป็นเมืองแล้วกันเนาะ เรียกบ้านนี่คือเป็นแบบส่วนตัว อันนี้เป็นเมืองครับผม เมืองสีชมพู อ่า เป็นไง เมืองสีชมพูของเรา สวย ปักธงไปด้วย แม่ ธง เป็นบ้านสีชมพู นี่ อย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะสร้าง นี่ไม่เอาดีกว่า บ้านชั่วคราวเราได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรด เขาเรียกว่าเสาหมู่บ้านแล้วกัน ก็จะเก็บไม้เอาเก็บหินเพิ่มแล้วครับผม นี่เห็นไหมเก็บไม้เก็บหิน ก็ เก็บขาดเท่าไหร่ กันนะขอดู ไม้ขาด เออต้องได้ใช้ยี่สิบห้าเนาะ ก็หินสามสิบ โอ้มี มีทหารมาด้วย นี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่เราก็จะได้ทหารมา สนใจเมืองเราแล้วผม นี่ เป็นไง ผมก็ไม่รู้กดอะไร กดคุยมั่วแล้ว มันเริ่มมืดละ เดี๋ยวเราไปเก็บไม้ต้องการยี่สิบห้านะผมในการอัปเกรด เมื่อกี้เราได้บ้านชั่วคราวออกแค่นั้นก่อน เดี๋ยวค่อยทุบทิ้งแล้วกัน ส่วนตรงนี้ผมก็นี่มี ทางเข้าหน้าหมู่บ้านนะ เหมาะมากเลย เดี๋ยวหา หินกับไม้ก่อนนะ ผมว่าต้อง อัปเกรดก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยสร้าง เครื่องเครื่องคราฟเขาเรียกว่าเครื่องคราฟนะ หา หามาเศษไม้ก่อน ยี่สิบ สอง สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเค เก็บเศษหินนะ เศษหินใช้เยอะมาก เศษหิน โอ้ดีมันได้ เศษก้อนใหญ่ก็จะได้เยอะนะ เศษเล็ก เฮ้ย มีข้าวโพดด้วยผู้ชม โอ้ย แมงมุม ตี โอ้โห โคตรดีอะ นี่ข้าวโพด อ่า เก็บเก็บเก็บ ตอนนี้คือของเราจะเต็ม <laughs> ของเต็ม เฮ้ย ได้ขนนกเลย ได้ขนนกอะ ขนไก่อะไรเนี่ย เก็บเน้นไม้เก็บหินไป ตอนนี้หินมียี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ขอใช้ประมาณสามสิบนะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน อืม มือมุมกัดจะไม่ค่อย ข้าวโพดเรากินดิบไปไหมเนี่ย อุ๊บ อุ้ย ไม่ตายว่ะ ถึกจัด เอ๊ะ เริ่มมืดแล้วก็อันตรายมากเลยผม ก็รีบ เขาเรียกว่าอะไร รีบไปบ้านนะ คืออันตรายจริงๆ ไก่นี่เราตีได้นะ ได้ขนด้วย นี่ได้เนื้อมันด้วย เห็นปะ นี่ ผีโครงกระดูกมาแล้ว ตอนนี้ คือดึกเราจะอันตรายผมก็พยายาม อย่าออกไปนอกบ้าน เก็บหิน เก็บหิน เก็บไปเผื่อมันได้ใช้แน่นอน ไม้หินนี่ครับผม ได้ใช้เยอะมาก อืม เฮ้ย เจอโครงกระดูกไล่ตี ตอนนี้เราจะไม่ตีเองครับผม ทำให้อาวุธเสียพังง่าย ก็ใช้ทหารเนี่ยแหละ นี่ทหารบ้านเรา ที่มาบ้านเราละ เออ เอื้อ ตีตีทหารตี ดูทหารตีโคตรแรงงั้น เอาเรื่อง ลากใส่เลย อัปเกรดครับผม บ้าน หมู่บ้านเรา เวลสองทันที ไปครับผม เวลสองเรา อู้ ต้องมีไม้ มีอะไรอย่างเงี้ยปะ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างต่อไปนะผม ก็เป็นสร้าง บ้านแบบนี้เลย บ้านเรา เอ่อ บ้านแบบสวยๆหน่อย หามุมแบบวิวสวยๆ โอ้ อารมณ์ เฮ้ยทำไมมัน วางไม่ได้วะ โอ้นี่ อ่าเป็นไง บ้านเรา ไม่รู้เขาเรียกว่าบ้านหรืออะไรไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะ วางพื้นผม อ่าเรียบร้อย ต่อไปวางเสา ไม่เอาแพงก่อน เฮ้ย ว้าวทำผิดวะ ประตูโอ้ my god โอ้ ลืมดูผู้ชม ตายแล้ว พังพังพัง ไม่ ลืมดูอันไหนทางเข้าทางเข้ามันไม่ใช่ทางนี้ พังทิ้ง โอ้ หาจัด พังของโอเค ลืมดูไงทางเข้าทางไหน มือใหม่มือใหม่สร้างบ้าน แกนิกคือหินนะผมน่าจะบ้านหินแหละ โอเคเอาใหม่ อ้าว อ้าวถูกแล้วนี่ว่าข้างหลัง อ๋อ ถูกแล้วนี่ว่า เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นอะไรนะ ใช่ไหม เออนี่ไงประตูเมื่อกี้มันไม่ใช่ประตูแบบนี้ โอเค เอาขาดไม้ผู้ชม เอาวะ เดี๋ยวจะทำ เครื่องอันนี้ก่อนดีไหม อ่าเครื่องนี้ก่อน ใช้ไม้นะครับผม ก็ทำเครื่องนี้ชั่วคราว แล้วกัน เนาะ หรือว่าเอาเป็นสร้างบ้าน บ้านไม้สำเร็จรูป บ้านทรงสามเหลี่ยม ขอดูกันนะ อืมมีข้างในแล้วยิงข้างนอกมา ให้แบบบ้าน บ้านสอง นี่บ้านชั้นเดียว โอ้ เดี๋ยวใช้ รวมรวมยี่สิบเก้าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเอา อืม บ้านนี่แหละก่อนดีกว่าไหนๆสร้างแล้ว แต่จะสร้างเครื่องมือ เอาเครื่องมือ สร้างเครื่องมือก่อน ใช้ไม้ เพื่อเราจะได้คราฟ ฟาร์มพวกไม้พวกหินได้นะ ไปเราหา เออตีไม้ก็ได้ นี่ไง จะได้ โอเค ไม้สามชิ้น อ๋อบ้านเราไปไหนบ้านเราอยู่นู่น อ่าเราจะได้เครื่องมือครับผม บ้านเล็กๆ โอเคก็จะใช้หิน กับไม้เห็นไหมใช้เยอะมากเลย โล่เราเอาคบเพลิงเรายังไม่เอาแล้ว อย่างละไอ้มีห้าเนาะหินห้าห้าเป็นสิบสิบ โอ้โหต้องใช้สิบเลยนะ ตีนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ ใช้ขวาน เก็บหินเลย โอ้หินโคตรเยอะแถวนี้ เยอะจัด โอ้ยแมงมุมโอ้ไอตัวนี้โคตรแรง ไม่ชอบเลย อู้มันปลาหินปลาอะไรไม่รู้ใส่ได้ด้วย โอ้โห โคตรอันตราย โอ้ย แต่เราใช้ ดอกของไม่ตกนะปล่อยตายก็ได้ ขี้เกียจ ถ้าตายก็แล้วไปถ้าไม่ตายช่างมัน โอเค ฟาร์มไปเลยผม ไม่ต้องสนใจ หนึ่งสิบสี่สิบห้า เก็บรัวๆ เน็ตโอเคโอ้ยโดนไล่ โดนไล่ ใกล้จะมืดแล้วนะ โอเคเรามากลับที่บ้านก่อนนะ มาถึงที่บ้านสักที โอเค วันนี้ก็ครับ นี่ สองชิ้นได้ยัง อยู่ชิ้นเดียว อ๋อดิสแค่ชิ้นเดียว อ๋อ เกียร์ครับขวานใช่ป่ะ ขอให้อัพนี้ โอเคครับผมก็ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมใน อี พี แรกนะครับผมในการสร้างหมู่บ้านของเรานั่นเอง ก็ น่าจะจบแค่นี้นะก็ได้ขวาน กับที่ขุดเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็ไปเก็บกล่องจาก เฟรลี่เราได้มาเพิ่มอีก นี่ได้ดาบฟรีโคตรสวยเลย เยี่ยมจัด โอเคครับผมคลิปนี้น่าจบแค่นี้ใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ